สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย อิ่มอร่อย รักคุณไม่เปลี่ยนแปลง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ Biz Connect ไม้เด็ดการตลาดกับดิฉันกนกวรรณมณีแสงสาครค่ะ ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ คุณผู้ชมใครที่ได้ไปเดินห้างนะคะ อย่าง Central World นะคะคงจะได้เห็นนะคะ การจัดงานแบบอลังการบริเวณหน้าโซนของ Central World กันแล้วนะคะ ในช่วงวันพฤหัส วันศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะคะ ก็แน่นอนเลยค่ะว่างานแฟชั่นนะคะเหล่าแฟชั่นนิสต้าของบ้านเรานะคะ ก็ไปรวมตัวกันที่นั่นกันเพียบค่ะ อย่างงาน Elle Fashion Week ล่าสุดที่เพิ่งจบไปหมาดๆนี่นะคะ ก็มีทั้งแบรนด์ไทยนะคะที่โดดเด่นหลาย ๆ แบรนด์นะคะรวมแล้วเนี่ยเกือบ ยี่สิบ แบรนด์เลยทีเดียวนะคะ ที่ไปโชว์ความอลังการ แล้วก็คอลเลกชันล่าสุดของ Autumn Winter นะคะในปี สองพันสิบสาม ล่าสุดให้ได้ประจักษ์กันด้วย เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้นะคะในส่วนของไม้เด็ดการตลาดของเราในวันนี้ค่ะทอยจอยก็เลยเลือกที่จะเอาแบรนด์ไทยแบรนด์ดังนะคะอย่าง Painkiller ที่เรียกได้ว่าเป็นยาแก้ปวดขนานดีสำหรับหนุ่มๆมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน ว่าแต่ไม้เด็ดการตลาดของแบรนด์นี้จะเป็นยังไงนั้น สักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ ก็อย่างที่เมื่อสักครู่นะคะที่ได้เกริ่นไปนะคะ ว่าวันนี้ค่ะไม้เด็ดการตลาดของเรานะคะ จะนำในเรื่องของแบรนด์ดังของไทยนะคะ อย่าง Painkiller มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วย แบรนด์นี้นะคะเขาก็ก่อตั้งขึ้นมาได้ประมาณปีที่หกแล้วล่ะค่ะ ส่วนความโดดเด่นและความน่าสนใจของแบรนด์ดังอย่าง Painkiller นั้นนะคะทางดีไซเนอร์ที่เป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ อย่างคุณสิริออนค่ะ เขาก็สรุปสั้นๆเลยนะคะว่าแบรนด์นี้เนี่ยจะเน้นในเรื่องของ less is more นั่นก็คือหมายถึงว่าสไตล์คอนเซปต์ของแบรนด์นี้นะคะ ก็ไม่ได้เน้นอะไรที่เยอะๆมากๆ เอาแบบน้อยชิ้น แต่ว่าดูแล้วลงตัว แล้วก็คงความคลาสสิก แสดงให้เห็นบุคลิก แล้วก็ความโดดเด่นของคนคนนั้นได้ง่ายยิ่งขึ้น แบรนด์นี้นะคะก็เรียกได้ว่าเจาะกลุ่มตลาดนะคะ ทั้งในส่วนของดีไซเนอร์หรือว่าคนที่ชื่นชอบแฟชั่นของบ้านเราเอง แล้วก็รวมไปถึงกลุ่มลูกค้าหลักๆ อย่างของญี่ปุ่นกันด้วย แถมล่าสุดนี้นะคะ ทางผู้บริหารของแบรนด์นะคะ ก็เดินทางที่จะเอาแบรนด์ของเขาเนี่ยไปโชว์กันที่ญี่ปุ่นแล้วด้วย ส่วนไม้เด็ดการตลาดของแบรนด์นี้จะมีความน่าสนใจยังไงบ้างนั้น ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณสิริออนค่ะที่เป็นดีไซเนอร์เจ้าของแบรนด์ไทยแบรนด์ดังนะคะอย่าง Painkiller กันแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ทางคุณสิริออนเนี่ยค่ะว่าแบรนด์นี้เนี่ยณปัจจุบันเติบโตมาถึงปีที่เท่าไหร่ยังไงบ้างแล้วคะ
ตอนนี้ Painkiller ก็เข้าปีที่ หก แล้วค่ะ ก็ตั้งมานานแล้วเหมือนกันนะคะก็
ต้องถามด้วยค่ะว่าณจุดเริ่มต้นนะคะที่กว่าจะก่อตัวขึ้นมาเป็นแบรนด์ไทยที่ได้รับการยอมรับมากถึงขนาดนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆเราเริ่มมาจากแบรนด์เล็กๆอะค่ะ ก็คือศึกษาด้านด้านทั้งดีไซน์ด้านการตลาดมา แล้วก็เอ่อพอเรียนจบพอเรียนจบกลับมาก็เริ่มตั้งแบรนด์เลยโดย team up กับพี่ชายสองคน
กว่าที่จะเริ่มต้นมาเป็นแบรนด์อย่างนี้การที่จะรุกในเรื่องของการตลาดหรือว่าในการวางดีไซน์หรือว่า detail ต่างๆในธุรกิจยากหรือว่าเป็นยังไงบ้าง
จริงๆออนว่าเราต้องรู้จักตัวเองก่อนนะคะ เหมือนกับเรารู้ว่าเราทำอะไรเก่ง เก่งด้านไหน แล้วก็หาช่องว่างด้านการตลาดว่าเราจะสามารถทำอะไรที่แตกต่างจาก Product ที่มีอยู่แล้วได้บ้างหรือเปล่า เพราะฉะนั้นการ research ด้านการตลาดก่อนที่จะตั้งแบรนด์เป็นเรื่องสำคัญมาก
ก็ต้องถามคุณออนด้วยค่ะว่าหลายๆคนเนี่ยจะติดภาพกับถ้าพูดถึงเรื่องของแบรนด์แฟชั่นหรือว่าดีไซเนอร์จะต้องแบบจัดแต่งตัวจัดเต็มดูจัดจ้านแต่อย่างของคุณออนเองก็จะดูแบบธรรมชาติดูแบบว่าเป็น natural อันนี้ก็บ่งบอกถึงสไตล์ในคอนเซปต์ของแบรนด์ตัวเองด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ จริงๆเอ่อแฟชั่นแบรนด์เนี่ยมีหลายหลายเลเวลหลายระดับ แล้วออนเองก็อยากจะสร้างแบรนด์ที่ friendly แล้วก็เอ่อมี market ที่ชัดเจน เพราะว่าออนสร้างแบรนด์เพื่อป้อนผู้ชายที่ทำงานอยู่ในแวดวงศิลปะ เพราะฉะนั้นเอ่อเสื้อผ้าเนี่ยจะมี detail ที่ชัดเจนเฉพาะเจาะจงอะค่ะ
ในฐานะที่เป็นตัวแทนของดีไซเนอร์ที่ทำเสื้อผ้าเป็นแบรนด์ผู้ชายแต่ในขณะเดียวกันคุณออนก็เป็นผู้หญิงตรงนี้นี่มีจุดยากง่ายยังไงที่ทำให้แบรนด์นี้ประสบความสำเร็จในปัจจุบันนะคะ
จริงๆมันก็เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ คือเหมือนกับว่าข้อดีก็คือออนมีเหมือน vision ที่แตกต่างจากดีไซเนอร์ผู้ชายที่ทำเสื้อผ้าผู้ชาย เพราะออนเป็นผู้หญิง แต่ข้อเสียก็คือมันใช้เวลานานกว่าออนจะเข้าใจว่าจริงๆแล้วผู้ชายเนี่ยต้องการเสื้อผ้าแบบไหนกันแน่ อืม แต่พอเข้าใจแล้วออนว่าออนก็ค่อนข้างค่อนข้างทำได้อะค่ะ
ถามคุณออนเนี่ยค่ะว่าในฐานะที่ไปเรียนทางด้านดีไซน์การออกแบบถึงต่างประเทศเนี่ยค่ะมีได้เคล็ดลับหรือว่ากลยุทธ์อะไรที่นำมาใช้ในแบรนด์ของตัวเองยังไงบ้างคะ
จริงๆออนว่าเรียนเมืองนอกมันก็ดีในด้านการเปิดโลกอะค่ะ วิสัยทัศน์ เพราะว่าเราได้เห็นอะไรต่างๆมากมายได้เข้าไปอยู่ในวงการแฟชั่นที่เป็นระดับอินเตอร์ เราก็ได้เห็นแฟชั่นโชว์ fashion week ว่าเขาเป็นยังไงบ้าง ทีนี้พอกลับมาเมืองไทยเนี่ย เราก็จะเหมือนได้เห็นอะไรมากกว่าเอ่อเด็กนักเรียนที่เรียนที่นี่ แต่ออนว่าเรื่อง skill เนี่ยก็ไม่น่าจะต่างกันขนาดนั้น
ถามคุณออนด้วยค่ะว่าณปัจจุบันนี้แบรนด์ Painkiller ที่เปิดตัวมาได้ถึงเกือบหกปีแล้วจุดเด่นที่สำคัญของแบรนด์นี้คืออะไรคะ
จริงๆ จุดเด่นของ Painkiller คือความ minimal romantic นะคะ คือเป็นเสื้อผ้าที่น้อยแต่มีเรื่องราวในตัวเอง แล้วก็เป็นเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ เราไม่ได้โจ่งแจ้งชัดเจน เรานำเสนอสิ่งที่ค่อนข้างละมุนละไม แล้วก็เข้าใจง่าย
เอ่อเห็นว่ากลุ่มลูกค้าหลักก็จะเป็นต่างชาติแล้วก็เน้นไปทางแบบลูกค้าญี่ปุ่น อันนี้นี่คือแตกต่างจากวัยรุ่นไทยที่แบบก็เน้นแล้วก็ชื่นชอบในเรื่องของการแต่งตัวยังไงบ้างคะ
ออนว่าคนญี่ปุ่นเขาพร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ อย่างในกระแสเมืองไทยมันอาจจะมีการเสพแฟชั่นในลักษณะตามกัน แต่คนญี่ปุ่นเขาค่อนข้างเปิดกว้าง ก็คือเวลามีแบรนด์ใหม่ที่เขาชอบเขาจะสามารถใส่ได้เลยโดยที่ไม่ต้องคิดว่ามันฮิตหรือยังหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าเราที่เป็นญี่ปุ่นก็เลยเยอะ
ค่ะงั้นต้องถามคุณออนด้วยค่ะว่านอกเหนือจากในเรื่องของการวางคอนเซปต์แบรนด์ที่ชัดเจนแล้วก็มีดีไซน์การออกแบบที่ชัดเจนแล้วเนี่ยค่ะในเรื่องของการทำธุรกิจการที่จะวางแผนในเรื่องของการตลาดหรือการที่จะเข้าถึงกลุ่มผู้ผู้บริโภคเป้าหมายนี่คือเราจะต้องทำยังไงบ้างแล้วก็จะต้องมีจุดแข็งยังไงบ้างคะ
จริงๆต้องรู้เขารู้เรานะคะ เหมือนกับว่าก่อนที่เราจะทำอะไรขายต้องรู้ว่าลูกค้าอยากได้อะไร แล้วเรานำเสนออะไรที่มากกว่าสิ่งที่เขาอยากได้ เหมือนอันว่ามันมันเป็นความ beyond expectation คือตรงเนี้ยมันถึงทำให้ของขายได้ ถ้าเกิดเรา feed สินค้าที่ลูกค้าต้องการอยู่แล้ว โดยไม่ได้ over the top อะค่ะ มันก็อาจจะมีข้อยากนิดนึงในการขายเนาะ แต่ถ้าเกิดเราให้ในสิ่งที่มากกว่าลูกค้าคาดหวังเนี่ย ออนว่ามันมันก็ดีค่ะ
แล้วอย่างในเรื่องของ location ถ้าพูดถึงในเรื่องของ shop แล้วก็จะมีทั้งที่สยามเซ็นเตอร์แล้วก็ที่เซ็นทรัลเวิลด์ตรงนี้นี่คือมีการแบ่งกลุ่มในเรื่องของลูกค้าหรือว่าจะให้เข้าถึงลูกค้ายังไงด้วยไหมคะ
อืมตอนนี้ที่เรามีช็อปเดียวที่สยามเซ็นเตอร์นะคะ ส่วนที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยเป็น pop-up shop เฉพาะช่วง fashion week เท่านั้น คือเราเลือกที่สยามเซ็นเตอร์เพราะว่าเป็น designer hub ของเมืองไทย เป็นฟลอร์ที่ดีไซเนอร์ทุกคนจะต้องอยู่ตรงนั้น แล้วก็เป็นที่รู้ข่าวรู้ราวของของคนแฟชั่นในเอเชียว่าเอออยากช็อปแฟชั่นดีไซเนอร์เนี่ยต้องไปที่นั่น ใช่
งั้นถามด้วยค่ะว่ามาถึงปีที่หกแล้วแล้วตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะผลตอบรับของธุรกิจเป็นยังไงบ้างคะพอจะเปิดเผยได้ไหมคะ
เปิดเผยเป็นตัวเลขคงไม่ได้นะคะ แต่ว่าก็ผลตอบรับก็ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ปีนี้เราเอ่อก้าวไปข้างหน้าค่อนข้างเยอะ เราได้ไปเปิด Pop Up Shop ที่ญี่ปุ่นมา แล้วก็ปีนี้เราก็ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลไปเปิดไปไปร่วมงานแสดงสินค้าที่ญี่ปุ่น หลังจาก fashion week สองวันนั้นต้องบินไปเลยค่ะ
อ่ะพูดถึงเรื่อง fashion week แล้วต้องถามกันด้วยค่ะแล้วก็ในฐานะที่เป็นแบรนด์ไทยที่อยู่ที่สยามเซ็นเตอร์แล้วก็เป็นการรวมตัวของกลุ่ม Bangkok Fashion เอ่อ Fashion Society เป็นการโชว์แฟชั่นโชว์ของแบรนด์ไทยอะไรยังไงแล้วล่าสุดกับงาน Elle เห็นว่ามีการร่วมงานในครั้งนี้เป็นปีที่สองแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
คือแฟชั่นโชว์ในเมืองไทยเนี่ยเป็นการ present image ให้กับลูกค้าว่านำเสนอว่าแบรนด์เราเป็นอย่างนี้นะ มีความเข้าใจมากขึ้นต่างกับการช้อปปิ้งในร้านนะคะ เหมือนกับว่าการช้อปปิ้งในร้านเนี่ยจะเน้นเรื่อง Product มากกว่า แต่การมาดูแฟชั่นโชว์เนี่ยจะเห็นได้ว่าดีไซเนอร์นำเสนอเรื่องราวอะไรบ้าง ทั้งการเลือกใช้ไฟ การเลือกใช้เพลง มันจะ complete กว่า เป็นประสบการณ์ที่ที่สูงสุดที่ดีไซเนอร์สามารถให้กับลูกค้าได้
และอย่างการร่วมงานกับงาน Elle Fashion Week ในครั้งที่สองนี้นี่ถือว่า มองว่าผลตอบรับหรือคาดหวังอะไรจากงานที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้บ้างคะ
ก็ทุกทุกปีก็คาดหวังเหมือนกัน คืออยากให้ให้กลุ่มลูกค้าหรือว่ากลุ่มคนที่ไม่ได้เป็นลูกค้าเราแต่ได้ได้มีโอกาสมาดูโชว์ค่ะ เข้าใจในแบรนด์มากขึ้น เพราะทุกครั้งเนี่ย Painkiller ไม่ได้ไม่ได้นำเสื้อผ้าในร้านมาโชว์ แต่เป็นเสื้อผ้าที่ทำขึ้นมาใหม่ เฉพาะเพื่อโชว์เท่านั้นเพื่อแสดงถึง image ที่ที่ strong กว่าสิ่งที่ขาย
งั้นต้องถามด้วยค่ะว่าจากการร่วมงาน Elle Fashion Week ในปีที่แล้วที่เป็นปีแรก ผลตอบรับหลังจากที่ร่วมโชว์เป็นยังไงบ้างคะ
ปีแรกผลตอบรับดีมาก ลูกค้าก็รู้สึกแบบตื่นเต้นที่ที่ได้ที่ได้เห็นเราทำโชว์แบบนั้น เพราะว่าจริงๆ Painkiller เนี่ยมีมีสองลายนะคะ เป็นลายที่เห็นอยู่ที่ช็อปว่าค่อนข้างใส่ง่าย แต่ทีนี้พอเวลาเราทำโชว์เราก็ทำเสื้อผ้าที่ดูยากขึ้น ลูกค้าก็เลยค่อนข้างช็อกว่า อุ๊ยทำอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย อืม
ปีนี้แล้วก็วันนี้รู้สึกว่าทาง Painkiller เองก็จะมีโชว์ในค่ำคืนนี้ด้วย บอกนิดนึงได้ไหมคะว่าไอ้ความตื่นเต้นของคอนเซปต์ล่าสุดที่จะโชว์นั้นเป็นยังไงบ้าง
ปีนี้ความตื่นเต้นของออนคือออนตัดสินใจทำคอลเลกชันที่เกี่ยวกับความเป็นฝรั่งเศสค่อนข้างมาก ตั้งแต่ออนกลับมา ห้า ปีแล้วเนี่ยออนยังไม่ได้ทำคอลเลกชันเกี่ยวกับฝรั่งเศสเลยเออแล้วก็ทำตัดสินใจทำเป็นเสื้อเชิ้ตอย่างเดียวค่ะ ไม่มี piece อื่นเลย ลองดูกันว่าการเล่าเรื่องราวโดยการใช้ single piece of garment เนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไง
ฟังดูแล้วน่าตื่นเต้นขนาดนี้แล้วนะคะ ท้ายนี้ก็ต้องอยากให้คุณออนเนี่ยค่ะช่วยสรุปกันนิดนึงว่ากลยุทธ์หรือว่าไม้เด็ดการตลาดของแบรนด์ Painkiller ที่เรียกได้ว่าเป็นยาแก้ปวดที่วัยรุ่น หรือว่าใครหลายคนที่ชื่นชอบแฟชั่นในสไตล์แบบนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้างคะ
กลยุทธ์ของ Painkiller คือรู้จักตัวเอง แล้วก็รู้จักลูกค้า รู้ว่าเราสามารถ offer อะไรให้ให้กับลูกค้าได้ รู้ว่าลูกค้าคาดหวังอะไร แล้วก็ทำให้ได้มากกว่านั้น
แอบถามนิดนึงด้วยว่าณปัจจุบันเนี่ยโซเชียลมีเดียหรือว่าสื่อหลาย ๆ ต่างเนี่ยสื่อต่างๆหลากหลายเนี่ยค่ะมีผลกับลูกค้าด้วยของแบรนด์ Painkiller เองต้องมีการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับโซเชียลมีเดียด้วยไหมคะ
มีเยอะเลยค่ะ Painkiller เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เน้นเรื่อง communication ก็คือเราเราให้ข้อมูลกับลูกค้าในหลาย ๆ ด้าน ทั้งทั้ง Instagram Facebook Blog แล้วก็เว็บไซต์ แต่ละแต่ละแต่ละ media เนี่ยมี tool ที่ต่างกัน เราอย่างเอ่อบล็อกเนี่ยเราจะเล่าถึงความเป็นไปในขณะที่เราทำงานอยู่หลังม่านว่าดีไซเนอร์เนี่ยจริง ๆ แล้วทำงานยังไง ส่วน Facebook เนี่ยจะอัปเดตเรื่อง Product คือเราอยากให้รู้ว่าเวลาการเป็นดีไซเนอร์หรือการเป็นคนที่ทำเสื้อผ้าเนี่ยหลังม่านกับหน้าม่านเนี่ยมันต่างกันยังไง เรา communicate แบบแบไต๋ออกหมดเลย แล้วให้ลูกค้าทราบว่าจริง ๆ แล้วมันยาก แล้วก็ Product ที่มันราคาเนี้ยมัน worth it อืม
ในเรื่องของบล็อกนี่คือเรามีทีมงานหรือว่าจัดการเองด้วยเลยหรือเปล่าคะ
ออนเขียนเองค่ะ แต่ละจริงๆ ตอนนี้ออนเขียนเองอยู่คนเดียว แต่ว่าต่อต่อไปจะพยายามหมุนให้ลูกน้องเขียน เหมือนใน angle ของแต่ละคนที่ทำงานอยู่ในแบรนด์ ว่าเขารู้สึกยังไงกับงานที่เขาทำอยู่ตอนนี้ ค่อนข้างไลฟ์นะคะ เหมือนแบบเวลาออนไป casting สักสองชั่วโมงหลัง casting ก็เอารูปมาโพสต์ มาบอกว่าเออวันนี้ casting มีในแบบมากี่คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และนี่ก็คือจะทำให้เห็นภาพรวมของแบรนด์ที่ชัดเจนมากขึ้นค่ะและนี่นะคะก็คือทั้งหมดค่ะของไม้เด็ดการตลาดของแบรนด์ไทยแบรนด์ดังอย่าง Painkiller ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณสิริอรด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ได้ฟังเรื่องราวนะคะกลยุทธ์ทางการตลาดของแบรนด์ดังอย่าง Painkiller กันไปแล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่าแบรนด์นี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะให้กับเหล่าแฟชั่นนิสต้าของบ้านเรานะคะ ลองเลือกไปซื้อเสื้อผ้าแล้วก็อุดหนุนเสื้อผ้าของแบรนด์ไทยเนี่ยไปสวมใส่กันด้วย โดยแบรนด์นี้นะคะทางผู้บริหารอย่างคุณสิริออนเองนะคะเขาก็บอกนะคะว่า Painkiller นั้นนะคะก็มีเอกลักษณ์ที่มีความโดดเด่นเฉพาะตัวค่ะ เพราะว่าแบรนด์นี้นะคะเขาเน้นในเรื่องของการออกแบบที่เรียบง่าย มีดีมีดีไซน์นะคะที่โดดเด่นแล้วก็บ่งบอกในเรื่องของเรื่องราวต่างๆ ผ่านออกมาทางเสื้อผ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศิลปะ บทกวี บทกลอน แล้วก็รวมไปถึงเพลงต่างๆนะคะที่เป็นในยุคคลาสสิกทั้งยุโรป แล้วก็ในส่วนของเอ่อเรื่องราวของไทยๆเองนะคะแบรนด์ Painkiller นี้นะคะก็มีการ ช่วงคอลเลกชันที่ผ่านๆมานะคะก็มีการนำเอาคอนเซปต์ที่เป็นแบบจ้ำจี้มะเขือเปาะแปะออกมาเป็นกิมมิคเล็กๆ ที่เป็นแบบผลไม้น่ารักน่ารักนะคะผ่านการนำเสนอผ่านเสื้อยืดก็ทำให้หลายๆคนนะคะที่ชื่นชอบเสื้อผ้าที่เป็นแบบว่าน้อยชิ้นไม่ต้องแต่งเยอะๆมากๆนั้น แต่ว่าตัวเสื้อผ้าจะต้องมี detail มีการตัดเย็บที่ละเอียด แล้วก็มีดีไซน์ที่เรียบหรูแล้วก็ดูดีเนี่ยก็มีผลให้หลายๆคนที่ชื่นชอบแบรนด์นี้นะคะก็อุดหนุนแบรนด์นี้กันด้วย แล้วก็อย่างที่เห็นไปนะคะเมื่อสักครู่นะคะว่าแบรนด์นี้เนี่ยล่าสุดคอลเลกชันล่าสุดของเขานะคะก็มีทำธีมออกมาแบบว่าเป็นทั้งเสื้อที่เป็นออกแนวสเวตเตอร์หรือว่าที่เป็นเสื้อยืดที่สวมใส่ง่ายๆทั้งแขนสั้นแขนยาวแล้วก็รวมไปถึงเสื้อเชิ้ตที่เป็นลายเจ้านกเพนกวินน่ารักน่ารักนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคอนเซปต์นะคะที่เขาออกแบบมาได้อย่างเรียบหรูแล้วก็ยังดูดีโดยลูกค้าหลักๆนอกจากจะเป็นส่วนของลูกค้าคนไทยแล้วก็รวมไปถึงลูกค้าญี่ปุ่นแล้วเขาบอกว่าสไตล์ของแต่ละคนหนุ่มๆแต่ละคนที่ชื่นชอบแบรนด์นี้ก็จะเป็นออกแนวแบบหนุ่มๆศิลปะรักศิลปะศิลปินกันนิดนึงทั้งไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Creative หรือว่า Interior Designer เนี่ยเขาก็จะชื่นชอบแบรนด์นี้กันเป็นพิเศษเพราะว่ามี detail เล็กๆเก๋ๆนั่นเองค่ะยังไงนะคะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะในส่วนของแฟชั่นบล็อกเกอร์นะคะที่เขาได้อัปโหลดวิดีโอนะคะของเอ่อโชว์ล่าสุด ของแบรนด์ดังอย่าง Painkiller นะคะในงาน Elle Fashion Week ในช่วงที่ผ่านมาก็ต้องขอขอบคุณแฟชั่นบล็อกเกอร์ที่ใช้ชื่อว่าเอ่อ Poppery ด้วยนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ ทางดิฉันและทีมงานนะคะคงจะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วด้วยล่ะค่ะ ส่วนคราวหน้านะคะ เราก็ยังคงไม่พลาดที่จะนำเรื่องราวในเรื่องของกลยุทธ์ทางการตลาดของแต่ละแบรนด์ดังๆมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วย ส่วนวันนี้คงจะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ